คลิปนี้พามาตัดกล้วยครับพี่น้อง สุกแล้วครับ เหลืองละหน่วยหนึ่ง กล้วยหอมสุกแล้วครับพี่น้อง เดี๋ยวทำการตัดก่อนครับ ต้นสิหักแล้วครับ เอา เดี๋ยวตัดเอาก่อนครับ เอาครับพี่น้อง ได้เวลาปาดออกจากเครือ สิได้จักหวีครับ อันนี้หวีสุดท้ายครับพี่น้อง หวีสุดท้ายก็ถือว่างามเติบอยู่ครับ เอาบ่ครับพี่น้อง กล้วยครับ กล้วยหอม สามหวีแล้วครับพี่น้อง มาเด้อพี่น้อง มาเอาไปไว้กินครับ หวีใหญ่ๆ งามๆ เลยพี่น้อง ครับ บ่ได้เบิ่งหลายมื้อครับพี่น้อง สุกคาเครือพอดี หวีแรกครับพี่น้อง อู้ หวีนี่พี่น้อง ใหญ่คักเด้ ครับ หวีตัวสุกครับ สุกไปหน่วยหนึ่ง จักหวีแล้วครับพี่น้อง สามหวี สี่หวี ห้า หก เจ็ด แปดหวีครับพี่น้อง มาเด้อครับ ไผอยากได้กล้วยไปกินครับ มาเอาไปกินครับ กินบ่เบิดดอกนี่ครับ อู้ หวีนี่ครับ ใหญ่แฮง มาพี่น้องมาเอามา เอากล้วยไปกินครับ ขอบคุณที่รับชมครับผม